มธุรสหวานล้ำ สลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง เรื่องราวย่อๆของซีรีส์เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยปริศนาการตายของแม่นางเอก ซึ่งในเรื่องนี้คือจินมี่ แม่ของเธอเป็นเทพธิดาบุปผา เมื่อรู้ว่าตัวเองจะต้องตาย แต่มองเห็นอนาคตของลูกสาว ว่าจะต้องเจอเคราะห์รักในช่วงอายุหมื่นปี คือต้องบอกก่อนนะครับว่าซีรี่ย์จีนเทพเทพเซียนเซียนเหล่านี้ตัวละครมักจะมีอายุยืนมาก เธอจึงฝากให้คนของเธอเลี้ยงจินมี่ ให้อยู่แต่ในปราการแก้วที่เธอสร้างไว้ก่อนตาย แถมยังเสกยาไร้รัก ใส่ไว้ในหัวใจจินมี่ทำให้นางเอกไม่รู้จักว่าความรักคืออะไร ดังนั้นจินมี่จึงเติบโตขึ้นในปราการแก้วที่แม่สร้างไว้ แถมยังคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นภูตผลไม้ที่เกิดจากผลองุ่น ไม่เคยรู้ว่าตัวตนจริงๆแล้วเนี่ย ตัวเธอเป็นถึงลูกสาวของเทพธิดาบุปผา ที่มีร่างที่แท้จริงเป็นเกล็ดน้ำค้างแข็ง เธอไม่เคยได้ออกไปดูโลกภายนอกเลย ดูๆไปเคราะห์รักอะไรนั่นน่ะ ก็น่าจะเข้ามาไม่ถึง แต่แล้ววันหนึ่ง พระเอกของเรื่องเฟิ่งหวง ซึ่งมีร่างจริงเป็นนกฟีนิกซ์ เทพสงครามฉายาวิหกเพลิง เขาคือลูกชายคนเล็กของเง็กเซียนฮ่องเต้ ก็ตกลงมาในปราการแก้ว เพราะถูกลอบทำร้าย ขณะที่กำลังทำพิธีเกิดใหม่ การเจอกันของพระเอกและนางเอก สิ่งต่างๆที่ฝ่าฟันมาด้วยกัน ทำให้พระเอกเกิดความรัก แต่ก็ได้แต่รักข้างเดียว นางเอกไม่เคยรู้เรื่องราวอะไรด้วยเลย เธอรู้แต่ว่าอยู่กับพระเอกแล้วมีความสุข และคิดไปเองว่าความรู้สึกแบบนั้นคือสิ่งที่เพื่อนมีให้กัน เมื่อมีพระเอกก็ต้องมีพระรอง ลั่วอี้ เขาเป็นพี่ชายของพระเอก มีร่างจริงเป็นมังกร ฐานะทางสังคมเป็นรองพระเอก เพราะเป็นลูกที่เกิดจากภรรยารอง นิสัยใจเย็น รักสงบ เป็นเทพรัตติกาล มีหน้าที่ดูแลดวงดาวบนท้องฟ้า เขาได้เจอจินมี่โดยบังเอิญ และนึกชอบในนิสัยและความร่าเริงของเธอ ต่อมาลั่วอี้รู้ความจริง เรื่องชาติกำเนิดของจินมี่ ว่าเธอเป็นคู่หมั้นเขา ที่พ่อแม่นั้นหมายมั่นไว้ว่าจะให้แต่งงานกัน เขาฉวยโอกาสเนี้ยทำให้จินมี่เนี่ยที่ไม่เคยจะรู้อะไรนัก เอ่ยปากต่อหน้าพ่อของเธอ เทพวารี ว่าเธอชอบพออยู่กับเขา ก่อนจะแต่งงานกันนั้น จินมี่ต้องลงมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์ เพื่อให้ผ่านบททดสอบของสวรรค์ การลงมาครั้งนี้เฟิ่งหวงตามมาด้วย เมื่อผ่านปัญหาและอุปสรรคมาด้วยกันทำให้จินมี่รักเฟิ่งหวงซึ่งต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าตอนลงมายาไร้รักไม่มีผลเมื่อทั้งคู่กลับสวรรค์สิ่งต่างๆดูจะผิดไปจากที่เริ่มไว้ตอนแรกความเสียใจที่ลั่วอี้ได้รับ เรื่องเลวร้ายในครอบครัวที่ได้เจอทำให้เขาวางแผนแย่งคนรักฆ่าน้องชายทำให้จินมี่เข้าใจผิดคิดว่า เฟิ่งหวงฆ่าพ่อของเธอความเสียใจต่างๆประดังประเดเข้ามาทั้งยาไร้รักที่ถูกลั่วอี้ใส่กลับเข้าไปในตัวทำให้จินมี่ฆ่าเฟิ่งหวงพอรู้สึกตัวและพยายามจนสามารถชุบชีวิตเฟิ่งหวงให้กลับมาได้แต่สิ่งที่ทำลงไปเธอต้องชดใช้มากกว่านั้นการทำร้ายคนที่เรารักก็คือ การหยิกเล็บเจ็บเนื้อดีๆนี่เอง รักแท้คือการแย่งชิงรักไม่จริงคือการเสียสละคงเป็นคติพจน์ของพี่น้องครอบครัวนี้เมื่อไม่มีใครยอมใครการต่อสู้ระหว่างเฟิ่งหวงและลั่วอี้จึงเกิดขึ้นเรื่องราวที่แม่ของจินมี่เคยกลัวนักกลัวหนาว่าลูกตัวเองจะต้องเจอก็เกิดขึ้นจริงๆทั้งคู่ต่างแย่งและทำทุกอย่างเพื่อให้ได้จินมี่มา มองต่างมุมพวกเขาก็มีเหตุผลในการทำอย่างนั้นเฟิ่งหวงเขาเจอรักจินมี่ก่อนทำไมความรักครั้งนี้จะไม่ใช่ของเขา ลั่วอี้เขามีสิทธิ์ในการเป็นคู่มั่นหมายตั้งแต่เกิด จินมี่เธอสมควรเป็นคนที่โชคดีที่สุดแต่กลับกลายเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดเมื่อเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะรักมาตั้งแต่ต้น ความรักที่ใครต่อใครมอบให้แม้ชายคนรักต่างก็ตัดสินใจแทนเธอไปก่อนแล้วทั้งนั้นสมกับที่แม่ของเธอเป็นห่วงว่าเธอจะมีเคราะห์จากความรักความรักระหว่างจินมี่เฟิ่งหวงลั่วอี้เป็นรักแท้ไหมน่าจะเป็นตลกร้ายของคนแต่ง พี่น้องรักผู้หญิงคนเดียวกันผู้หญิงคนนั้นล่ะจะเลือกใคร เป็นรักที่รุ้นระทึก เมื่อดูชีวิตคนอื่นแต่ไม่มีใครอยากเจอในชีวิตจริงคำถามในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือถ้าคนที่เรารักทำผิดเราจะให้อภัยเขาได้ไหมในตอนใกล้จะจบเมื่อผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายความรักความแค้นความเข้าใจผิดจึงส่งผลให้เกิดสงครามระหว่างเทพและมารขึ้นจินมี่กลายเป็นนางเอกขึ้นมาจริงๆตอนที่เธอตัดสินใจสละชีวิตตัวเองเพื่อยุติสงครามในที่สุดผู้ชายสองคนที่บอกรักเธอก็เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของคำว่ารักความรักไม่ใช่การครอบครองไม่ใช่การอยู่เพื่อตนเองเราจะรู้จักความหมายของคำว่ารักผ่านการกระทำของเราเพื่อคนอื่นเท่านั้นรักที่แท้จริงคือการเสียสละและให้อภัยที่ผ่านมาเฟิ่งหวงและลั่วอี้ต่างคิดว่าเป้าหมายของตนคือทำทุกอย่างเพื่อให้ได้จินมี่มาโดยลืมคิดไปว่าการทำแบบนั้นแสดงว่าสิ่งที่ทั้งคู่รักที่สุดคือตัวเองไม่ใช่จินมี่ความรักที่แท้คือการอยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขปลอดภัยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ตามเหมือนประโยคนึงในซีรีส์เรื่องนี้ If there is love, then why worry about sorrow and fear? ถ้ารักแล้วทำไมต้องกังวลว่าจะเศร้าโศก และหวาดกลัวด้วยเล่า จิมมี่พูดก่อนที่เธอจะตาย สลายกลายเป็นเกล็ดน้ำค้าง แหล่งดูหนังอยู่ใต้คอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับ